โอ้ย แม่นแล้วสะนี่ เห็นแต่ในคลิปนี่ สบายดียาย
สบายดี
มาแต่ไสนี่นะ
หากินแต่ละมื้อ
หากินแต่ละมื้อ
โดย
หากินหยังมื้อนี้นะ
ซักเครื่อง
ซักเครื่อง
ไม้แน่หั่นเด้ หมากเผ็ด
หมากเผ็ด
4,000 อันนี้หาหน่อไม้ หักต้มมาพอดีอัน
ซื้อบ่อันนี้กะแม่ตู้
บ่ได้ซื้อ เอาในสวนเพิ่น ในหน้าบ้าน
หมากพริกอันใด
ขอ
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุคู่สุคนเด้อพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่เสียงเข้ามาหายายนางพี่น้องเนาะ ที่ทางบ่ดีเฮาซื้อที่ดินตอนหญ้าให้เมื่อวานนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยังสดๆร้อนๆอยู่พี่น้องเนาะ บ่เสียงก็จะมาถามความรู้สึกทางแม่เพิ่นพี่น้องเนาะ เป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย ได้ที่ดินตอนหญ้าแล้วดีอกดีใจอยู่บ่พี่น้องเนาะ อยู่นำกันก็น่าจะอยู่กับลูกชายสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็บ่เสียงก็มาฮอดหน้าปากทางที่ส้นที่พักอาศัยของทางยายเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ โดยปะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปคุยไปพูดกับยายเพิ่นบาดนี้พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ มากับทางประตูเข้าเฮือนซานเนาะ อันนี้เนาะ ทางเข้าอยู่ไสนี่พี่น้องเอ้ย แม่นบ่นี่ โอ้โธ่ เอาไม้สอดใส่ทางเทิงเนาะ ข้างล่างก็เอาไม้ปลายพุ่นปลายพี้พี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่แหละพี่น้องเนาะ บ้านเฮือนซานเราพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ แต่ว่าตามเบิ่งแล้วนี่เราบ่น่าจะอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ โดยปะ เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย นำบ่น่าจะอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวบ่เสียงกันน่ะ ถ้าอีกจักเล็กจักน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้ามีทางคนมานี่บ่เสียงสิถามเพิ่นเนาะ ว่ายายไปไสพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ อากาศก็แดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็พายุเข้าเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถล่มหนักเนาะ เดี๋ยวละมื้อนี้ก็แดดแน่บาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่เสียงรอเบิ่งจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย ว่าถ้าสิมีไผผ่านมาก็สิถามเบิ่งเนาะ ว่ายายเพิ่นไปไส พอได้ฮับได้ฮู้บ้านใกล้เฮือนเคียงนี่แหละพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาผู้หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถามเบิ่งก่อนเนาะ ถามเบิ่งก่อนเนาะ ลาวจักลาวไปไสพี่น้องเอ้ย
ข้าวย่างไวๆ
เอา สิบ่แม่นลาวซะบ่นี่เนาะ โอ้ย แม่นแล้วสะนี่ เห็นแต่ในคลิปนี่ สบายดียาย
สบายดี
มาแต่ไสนี่นะ
หากินแต่ละมื้อ
หากินแต่ละมื้อ
โดย
หากินหยังมื้อนี้นะ
ซักเครื่อง
ซักเครื่อง ซักเครื่องแบบใดนะ
10,000 กีบ
ฮะ
ได้เงิน 10,000
ได้เงิน 10,000 กีบ โอ้ย เนาะ เดี๋ยวๆ ขออนุญาตเด้อ เอานี่ไมค์ครับ มาแต่ไส
หลักแปด
มาแต่หลักแปด
โดย
มาแต่หากินเนาะ
โดย
ได้โอเลี้ยงบ่มากินนะแม่ตู้
อันนี้เขาเจ้าเอาให้
เขาเจ้าเอาให้
บ่ให้ก็เอาอยู่ในตังเขามันหิวอาม
โอ้
กินน้ำเด้
หิวน้ำหิวในเนาะ
โอ้ยดีใจว่านนี่จนเกือบตายจนเป็นไข้
อันชื่อที่เมื่อวานนี่บ่
โดย
อ๋อ
โอ้ไข้คืนนี้หมดคืนสอดแจ้ง ลูกว่าไปห้องหมอบ่แม่บ่ไปแล้วเห็นไรแหละกินยาเอานี่แหละ
ดีใจจนจิเป็นไข้
จนเป็นไข้ดีใจโพ
เป็นนี่ได้ไข้แล้วบ่เดี๋ยวนี้นะไอ้ตู้
ไข้แน่แล้วกินยาแน่แล้ว
ไข้แน่แล้วกินยากินหยังแล้วบ่
กับอันมีคนอันลืมเคยกันแหละผัดไปซักยาให้เข็มหนึ่งอยู่ห้องหมอว่ะ
ไปมา
ไม่เท่ามาจะใช้มาแต่รับจ้างเลยว่ะ
หมอ จะไปฉีดยาเลยก็มาแต่เฮ็ดเวียกเลยนี่เนาะ
โดยไปแต่เช้าบ่ได้เช้าไปได้8-9 โมง
ไปจะคนไม่ตู้ไปน้ำกันจะคนเมื่อเช้านี่
ไปน้ำกันสองแม่ลูกหั่นแหละ
สองแม่ลูกใช้ลูกเจ้าใช้ใช่
ไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นมาโดยไปอันเข้าเฮือนก่อนใช้เฮือนเจ้าน่ะไม่ตู้
นี่แหละอันนี้แหละ
หลังนี่บ่
โดยหลังนี่แหละ
ทุกเนาะอยู่จักปีจักเดือนแล้ว
นี่เฮือนตัวเองเนาะ
อ๋อเนาะอยู่จักปีจักเดือนแล้วนี่นะ
7-8 ปีเลยได้7 ปี
7-8 ปีแล้ว
7 ปีแหละอยู่นี่ทำมันหลายบอนง่ายอยู่ตลอด
7-8 ปีก็ง่ายเรื่อยเนาะ
ง่ายดูๆแล้วบ่ง่ายได้เขาหาอยู่ชั่วคราวซื่อๆเขาก็ให้นี้
โอ้ บ่ได้แม่นแบบอยู่ถาวรบ่
แนวดินบ่ได้แม่นถาวร
โอ้
ง่ายทั้งหน้าง่ายทั้งครัวนี่แหละเฮ็ดอะไร
โดยไปบ้านนี้เข้าไปหาเราก่อนบ้านนี้พี่น้องเอ้ยโอ้โหเนาะแท้นี่โอ้จักเป็นแบกไปชังอันนี้เนาะมาโอ้สะอาดสะอ้านแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถูกจนบ่มีบ่อนไหวอีกแหละคันสิมีบ่อนไหวมันก็บ่มี
อืม
ทุกข์เฮ็ดได้ละทุกข์
เออเนาะ
มัน
คือเป็นสะอาดสะอ้านแท้เฮือนเจ้านี่ปัดกวาดตลอดนะนี่เนาะ
มันเป็นป่าแล้วก็ชุบทาง
โอ้
นี่แหละก็พาไม่เฮียพานี่แหละนี่เด้พาเฮือน
โดยใช้ในกระตานะมีหยังมากินนะเบิ่งฮะ
ได้หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้หาหน่อไม้ในข้างเฮือนเขา
โอ้ผนักเฮือนกะมันสิรุดเลยฮะ
หาหน่อไม้แน่หั่นดิมักเพชร
มักพริก
4,000อันนี้หาหน่อไม้ฮักต้มมาพอดีอัน
อืมชื่อบ่อันนี้กะไม่ตุ
บ่ได้ชื่อเอาในสวนเพิ่นในหน้าบ้าน
มักพริกอันใด
ขอ
โอ้
ขอน้ำเพิ่น
ขอน้ำเพิ่นเนาะ
อันนี้เขาก็จะเอาให้เขาอันเป็ดเท่านั้นแหละนี่เด้มักพริกไทย
พริกมักพายเนาะ อ้าวเนาะ
บ่ได้
โดย อ่ะ ถามอีกก่อนอื่น
ก็ไป
แม่
ขอสาโคมนำเพิ่น
โอ้ แม่โคม อัน <laughs> บ่ผิดบ่ถูกเลยพี่น้อง อันน่ะแม่นั่นชื่อแม่นางใช่บ่
โดย โดย แม่นาง
โดย อายุจักปีแล้วแม่เจ้าตอนนี้
65
65 ปีแล้ว
โดย
ปัจจุบันนี่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนนี่อยู่ไสแม่เจ้า
อยู่วัดใหญ่ พ่อแม่ตายหมดแหละ
อยู่วัดใหญ่
เด้ สมมุติว่าตัวเลขเฮากะ
อยู่อันวัดใหญ่นี่
วัดใหญ่ชัยภูมิ วัดใหญ่ชัยภูมิ วัดอัน
ชัยภูมิ อ๋อ นึกว่านึกว่าชัยภูมิอยู่ไทยนะ
วัดเจ้าแขวง บ่ ชัยภูมิอยู่นี่แหละ อ๋อ วัดใหญ่ชัยภูมิท้องท่านี่แหละ
เอาง่ายๆ จะเป็นคนสะหวันเขตนี่แหละเนาะ
นี่เด้
โอ้ เบิ่งเอาสำมะโนครัวใหม่เบิ่งเด้อ นี่มีตัวเลขเรียบร้อยครบ บ่แม่นคนเถื่อนเนาะ
นามสกุลก็บ่ต่างหมู่อีก เตโชพุ้นอีก
นามสกุลเตโช
เจ้าคนไทบ้านใดบ่
เฮาเป็นคนบ้านเดียวกับบ่าวดีแหละ
โอ้
เฮาบ่าวเสียงเด้อ เป็นหมู่คู่กันนั่นแหละ
เฮาอยากฮู้จักอันผู้เพิ่นอันมาซอยนะ เฮาอยากฮู้จักว่าอันชื่อว่าจังใด
ชื่อเฮานั่น
และให้จด
เฮานั่นบ่าวเสียง
เฮาอยากให้จดเอาชื่อลาวเมี้ยน แล้วเฮาอยากให้อันเจ้าถิ่นเจ้าทานหั่นเพิ่นสูตรเพิ่นสอยให้ ให้หั่งให้มีกว่าเก่า
โอ้
คืออยู่เมืองนอกซอยผู้ข้าก็ ข้าน้อยก็อยากฮู้จักชื่อเพิ่น
โดย โดย
หากขอเพิ่นก็หันเด้ หนังสือขอบ โดย ยังบ่ได้ขอบ
คือใส่ติดถุงไปตลอดแท้แม่
โอ้ย ให้มันแล้วซะก่อน เพิ่นเซ็นเรียบร้อย ใบซื้อขายเพิ่นเรียบร้อยแล้ว จังสิเอาเมี้ยนคักๆ คันเอาเมี้ยนบ่คักเขาสิลัก
โดย
เขาก็เอาไปได้ 5 โล
<laughs>
เขามา บ่อยากเว้าหลาย โดย เว้าหลายก็เว้าบ่ได้ มันใกล้กัน มันใกล้แน่
โดย โดย
ขึ้นทางเฮือนเบิ่งบ่
คือไปถือมานี่ตลอดเลยสำมะโนครัวเจ้าเนาะ
บ่แล้ว สำมะโนครัวนี่ข้อยหากก็เอาให้อันเพิ่นเบิ่งวานนี้
อ๋อ เจ้าหากก็ถือมานี่บ่
ย่านว่าคนตกค้างหั้นนะ
ถืกกฎหมายแล้วบัดนี้เนาะ
ฮู้จัก เฮาอยู่บ้านหนองผือ
เป็นคนบ้านหนองผือ
เป็นบ้านหนองผือ หนีจากไชยภูมิมาแต่ 78 คงอยู่ในนี่ คงในดินรัฐอันนี้
โดย
ของเจ้าเมืองกุกเพิ่นเว้า เพิ่นให้หนีแหละก็หนี เพิ่นให้อยู่ก็อยู่อย่างนี้แหละ อยู่จนเพิ่นให้หนีแหละก็ผู้ข้าก็หนีนะ หนีแล้วเว้ากับบ่าว อันบ่าวผู้เพิ่นมาหั้น ว่า โอ้ย ข้อยละบ่มีดินมีดอน ทำอิฐนั่นแล้วเอาเข้า ทำอิฐหั้นแล้วซ้อมข้อยหั้น ซ้อมความเว้าความว่าหั้นนะ อยู่บ้านใด อยู่
โดย
เมืองใด แนวนั้นแนวนี้
แม่น
ผู้อยู่แคมทางผู้ใด
พ่ออยู่ข้างทาง
พ่ออยู่กองทางแหละ รถเราละอยู่ภาคเบื้องนั้น ข้อยละย่างมาอยู่ภาคเบื้องนี้ ข้อยย่างมา มาพี้แม่ตู้ ว่านี่ สบายดี ว่าสบายดี ตัวเองก็ว่าแล้วนี่ แล้วแหละ ລາວລະຈົກເງິນໃຫ້ 50 ແລ້ວກໍຍື່ນໃສ່ກັບເງິນຫັ້ນແຫຼະ ຍື່ນໃສ່ກັບເງິນອັນນີ້ລະ 50. ຕໍ່ມາແລ້ວລາວລະເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ ເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ແລ້ວ ທາງເຮືອນໃກ້ໆນີ້ເຂົາເວົ້າວ່າ ໄປນະແມ່ ອັນເຂົາເຈົ້າຊິມາຊ່ອຍເຫຼືອ ຕົວເອງຍ່າງໄປ ໂອ້ຍ ຮູ້ຈັກແລ້ວ ເພິ່ນນັ້ນວ່າຖາມແລ້ວຢູ່ຫົນທາງ
<laughs>
ສີ່ຫ້າເທື່ອຜູ້ໃດ ອັນເພິ່ນຖາມນະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນມາແລ້ວເພິ່ນກໍເອົາເຂົ້າໃຫ້ ແລ້ວກໍເອົາປ໋ອງປາສອງປ໋ອງ ຍ່າງມາແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ເຂົ້າແລ້ວເພິ່ນມາຍື່ນຢູ່ນີ້ ເຂົ້ານັ້ນແຫຼະ ກາດອກໄມ້ ບໍ່ແມ່ນ ການົກ ມາໃຫ້. ສາທຸແລ້ວ ບຸນຄຸນ
ມີເຂົ້າການົກອີກເນາະ.
ເຂົ້າສານ. ໂອ້ ພັດຫິວແດ່ ພັດເອົາໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ ອັນນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍກໍໜຶ້ງກິນເຂົ້າແນວນີ້ແຫຼະວ່າ ໃນໃສ ໃນໃສ ມາຂ້ອຍເບິ່ງແດ່ ຂ້ອຍລະປືດໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງໃນນັ້ນ
<laughs>
ຂ້ອຍລະປືດເບິ່ງ ເພິ່ນລະປືດເບິ່ງ ຂ້ອຍວ່າ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ຂ້ອຍຕາກໄວ້
ເຂົ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ເອົ້າ ຂ້ອຍຕາກໄວ້ກິນ ຍັງເວົ້າຢູ່ ບັດຂ້ອຍບໍ່ມີ. ຂ້ອຍເອົາມາຫາ
ຕາກໃສ່ຕະກ້າແບບນີ້ເລີຍ
ຕາກແຫ້ງແນວນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍກໍ ແມ່ນແຫຼະ ຂ້ອຍກໍທັບໆ ແລ້ວຂ້ອຍກໍເອົານ້ຳໂຮຍໃສ່ ແລ້ວຂ້ອຍກໍມາໜຶ້ງ ຂ້ອຍເອົາໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງເດ້. ຂ້ອຍ ອັນນີ້ຂ້ອຍອັດໄວ້ ຂ້ອຍຢ້ານໄກ່ເພິ່ນມາ.
ເອົາ ຫາໄມ້ເຕັງໄວ້.
ເອົາໄມ້ເຕັງໄວ້
ດຽວມັນຊິເຫ່ຍ.
ດຳຫຼືແດງກໍມັນຢູ່ໃນນີ້.
ເນຍ ຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ ອັນຢູ່ຄອບຄົວນີ້ຢູ່ນຳກັນຈັກຄົນນະແມ່ຕູ້ເຈົ້າ?
ສອງແມ່ລູກ.
ຜົວບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳບໍ່?
ມີລູກ 7 ເດືອນ ຜົວຕາຍປາ. ອໍ ທ້າວດຽວນີ້
ຜົວອັນ
ບໍ່ໄດ້ເອົາໃຜເລີຍ.
ລູກທີ່ເພິ່ນຕາຍປະນີ້ ລູກຜູ້ຢູ່ນຳເຈົ້າດຽວນີ້ບໍ່?
ຕາຍຢູ່ກາງເມືອງພຸ້ນ ຢູ່ສາລາແຄມຂອງພຸ້ນ.
ລູກກໍເສຍບໍ່?
ເຮືອນຍັງຜູ້ດຽວ ລູກນັ້ນບໍ?
ໂດຍ.
ຄືໃຫ້ເຈົ້າເບິດສີ່ຄົນຕອນ 78 ລູກຂ້ອຍຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກ ຍັງຢູ່ໃນທ້ອງຢູ່ ຍັງບໍ່ຮູ້ ຂ້ອຍໃຫ້ຄົນ ຂ້ອຍຍ້າຍໄປ ຍ້າຍໄປ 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 ສະຫຼຸບຄົວຕົວເລກ ຈົນເປັນຄົນຕົກຄ້າງ. ອໍ ນອນ ນອນ ຂ້ອຍກໍນອນແຫຼະ ນອນບວກຄວາຍ ຂ້ອຍກໍໄດ້ກິນຮອດນ້ຳບວກຄວາຍ ຂ້ອຍໄປນະ ໄປຈົນບໍ່ມີບ່ອນຈັ້ງ ຂ້ອຍໄປຫາຂໍ
ໄປທຸລັກທຸເລແບບໝຸ່ນໄປແລ້ວນະ ນີ້ເນາະ.
ໝຸ່ນໄປ ພໍ່ຜູ້ນັ້ນກໍຂໍແດ່ແມ່ເອີຍ ເຈົ້າມາແຕ່ບ້ານໃດ? ຂ້ານ້ອຍມາແຕ່ບ້ານໄຊຍະພູມແຫຼະ. ເຮືອນຊານມີບໍ່? ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າພໍ່ແມ່ຜູ້ຂ້າຫັ້ນຕາຍດັບໝົດແລ້ວ. ເຂົາກໍເອົາເຂົ້າໃຫ້ ລາງເທື່ອກໍເຂົ້າສານ ລາງເທື່ອເຂົາກໍເອົາເຂົ້າສຸກໃຫ້ ຂອງຢູ່ຂອງກິນ.
ໂດຍ.
ບາດພາດໄປຢູ່ເຮືອນຜູ້ໃຫຍ່ໆເດ້ເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ໄປຢູ່. ດຽວນີ້ເຈົ້າເຮັດໄດ້ບໍ່ ອັນຖູເຮືອນຖູຊານ? ໄດ້ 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 ເພາະມັນຍັງໜຸ່ມເນາະ. ຄັນເຖົ້າດຽວນີ້ ໂອ້ຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຊ້ເຈົ້າແລ້ວ.
ກໍບໍ່ເອົາດອກເງິນນຳເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ບັດເຫິງມາ ເຫິງມາແລ້ວໄປຢູ່ເບື້ອງນັ້ນ ໄປຢູ່ດິນ ເອີຍ ອ້າຍເອີຍ ຂ້ອຍຂໍຢູ່ນຳເຈົ້າແດ່ ຂ້ອຍບໍ່ມີບ່ອນຢູ່. ເອີ ຢູ່ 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 ຖາງເອົາໂລດເດີ ມີແຕ່ປ່າກ້ວຍໄດ໋ ຍຸງກໍຫຼາຍ ໄຟກໍບໍ່ມີວ່າ. ໂອ້ຍ ຫຳເອີຍ ໄດ້ມີແລ້ວບ່ອນຢູ່ ມີແຮງຍາວໂລດແລ້ວວ່າ. ເລື່ອງໄຟນີ້ບໍ່ມີບັນຫາດອກແມ່ເອີຍ ເຮົາໄປເຮັດວຽກ ເຮົາກໍສາກຢູ່ໃນເຮືອນເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ສາກເດ້ ບັດຫວຽດມັນໜີແລ້ວເດ້ ຫວຽດມັນເມືອເມືອງບ້ານ.
ອໍ.
ແລ້ວແມ່ເອີຍ ເຈົ້າມີບ່ອນໃດແລ້ວ ເຈົ້າຂໍສາກເດີ ໂຄມນັ້ນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍໄປສາກ ໄປສາກແລ້ວກໍ 12 ໂມງເຮົາສາກ ກໍແລ້ວແຫຼະ 12 ໂມງ ກໍມື້ໄດ້ກໍໄດ້ລົງເຄື່ອງ ມື້ໄດ້ຫັ້ນລະ 150,000.
ໂອ້.
ມື້ບໍ່ໄດ້ຫັ້ນລະກໍບໍ່ໄດ້ຈັກກີບ.
ຂາຍເຄື່ອງຂາຍຫຍັງນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ລົງເບຍ ລົງຂະໜົມ ລົງນ້ຳ ຢູ່ຫວ່າງ 11 ແຍກນີ້.
ລົງແບບໃດແມ່ຕູ້?
ລົງແບບວ່າລົດ 10 ລໍ້ມາແຫຼະ ເຮົາແບກລົງ.
ເຈົ້າແບກເບຍລົງຈາກລົດເຈົ້າຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ ລູກຊາຍ ກິນນຳລູກ.
ຢູ່ນຳລູກເນາະ ນຶກວ່າເຈົ້າແບກເບຍນະ. ໂທ້.
ບໍ່ ອັນນີ້ກໍເຮັດຄືກັນ ສົມມຸດວ່າມັນເປື້ອນເນາະ ເປັນຂອງຕ່ຳຂອງເຂົານີ້ ບໍ່ເກີນ 20,000 ດອກ ເຂົາໃຫ້ເຈົ້າ.
ໂອ້.
20,000 ມາພັດ ມື້ຄືນພັດຄົນຕາຍ ມື້ນີ້ຄົນຕາຍ 60,000 ເດ້ ຄັນໄດ້ເງິນ.
ເສຍ
ລູກເອີຍ ເນາະ ຊ່ອຍແມ່ໄດ້ ອັນດຽວນີ້ຫາ ຄົນຕາຍ 60,000 ວ່າ ຈັງຫັນເພນ 40,000 ເປັນ 70,000. ເອີ ຄະແນນໄດ້ກິນນ້ຳພໍໃຈນະ ຄັນມີນ້ຳກິນ. ອັນນີ້ກໍຕົງນ້ຳຝົນ ອັນນີ້ໄວ້ນະ.
ໂດຍ ໃຊ້ນ້ຳຝົນເຈົ້າ?
ນ້ຳຝົນອັນນີ້ນະ.
ເບິ່ງຢູ່ຫະ.
ນ້ຳຝົນຂຸ່ນໆນັ້ນແຫຼະ.
ຝົນຕົກແຮງຢູ່ບໍ່ມື້ຄືນນີ້ແມ່?
ຕົກແຮງຫັ້ນແຫຼະ. ປາດ ແຮງຈົນເປັນນ້ຳໝົດລະ.
ແຮງ ເຢັນ ແຮງຈົນເປັນນ້ຳ.
ເອີ ແຮງຈົນເປັນອັນນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ເດ້ ມັນກໍໄດ້ຫັ້ນເດ້ ກໍກິນອັນນີ້ນະ ມັນກໍຂາວໄດ້ ເຫັນມັນເປັນອັນນີ້ກໍໄດ້.
ຕ້ອງບໍ່ໄດ້ຕົ້ມບໍ່ນີ້ນະ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ.
ຢ່າໄປກິນເລີຍ ມັນຊິບໍ່ມີຂີ້ຝຸ່ນຂີ້ຝິ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມອີກແຫຼະ ຖູເລີຍ.
ແບບນີ້ກໍຕັກກິນເລີຍ.
ຕັກກິນເລີຍ ກາງຄືນມານະ.
ໂທ້ ເຢັນຄັກປານຫຍັງເນາະ.
ໂອ້ຍ ຄັນມັນຕາຍ ມັນຕາຍແຕ່ດົນ ກໍຊິວ່ານະ. ມັນມານີ້ກໍຫຼາຍພາສາ ພາສາແດນແຫຼະ. ວ່າໄດ້ຄວາມທຸກນະ ເອົາໄປນອນຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ທາງໂພນສະຫວັນພຸ້ນ ທຳອິດທຳອໍ ແບກລູກແລ້ວ ຫາບລູກໄປແລ້ວ ຄືໄປຂາຍນີ້ແຫຼະວ່າ ແມ່ເຖົ້າ ເຈົ້າບໍ່ຢາກຊື້ບໍ່ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ ໜໍ່ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ອີຫ່າມຶງເອີຍ ມາຂາຍລູກບໍ່ລາວວ່າ ບໍ່ໄດ້ຂາຍລູກແລ້ວວ່າ ຕົວະເຈົ້າຊື່ໆວ່າມີໜໍ່ໄມ້ ຄັນບໍ່ເວົ້າຈັ່ງຊີ້ ເຈົ້າກໍຊິບໍ່ລົງມາເຮືອນວ່າ.
ໂດຍ.
<laughs> ລົງມາ ວ້າຍ ນາງມຶງເວົ້າພຽງກະດັກກະລໍ ຊື່ເຮົາແທ້ນັ້ນແຫຼະ ນາງຄຳໃສ.
ຄືຄຳໃສ.
ຊື່ຫຼິ້ນນັ້ນ ຊື່ເຂົາເອີ້ນນັ້ນ ແນວຊັກເຄື່ອງຊັກຂອງ ປ້ານາງ ປ້ານາງ ເຂົາໃສ່ຊື່ໃຫ້ ແລ້ວກໍເລີຍ ຜູ້ນີ້ກໍປ້ານາງ
ຊື່ປ້ານາງເນາະ
ເລີຍ.
ຕ່າງ
ອັນລູກຊາຍອາຍຸຈັກປີແລ້ວແມ່?
33.
ໂອ້ ຊິວ່າກະໃຫຍ່ ເພິ່ນຍັງທັນໄດ້ມີຄອບມີຄົວບໍ່?
ມີແລ້ວແຫຼະ ບາດນີ້ແຫຼະ ລາວໄປເຮັດຢູ່ ລາວໄປເຮັດການກໍ່ສ້າງຢູ່ໂຮງໝໍແຫຼະ ຄ່ຳມືດແລ້ວບໍ່ໄດ້ເມືອຫາຄອບຄົວ ບໍ່ໄດ້ເຫິງໄດ້ 3 ເດືອນປາຍໜຶ່ງເອົາກັນ. ບັດນາງນີ້ພັດຢູ່ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຫັນຜົວ.
ອໍ
ມັນມາບໍ່ໄດ້ເດ້ ໂຮງການໂຮງໝໍ
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເຂົາເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ເຮັດເລັ່ງໂລດ. ຄືສົມມຸດວ່າເຂົາໄດ້ອັນ 50 ລ້ານ ເຈົ້າໄດ້ລ້ານໜຶ່ງກໍຫາລະບຸນຫຼາຍ ລ້ານໜຶ່ງແຕ່ກີ້ຫັ້ນຈະມັນຊິໄດ້ຫຍັງ? ຊື້ສົ້ງເສື້ອແດ່ ຜັດການບ້ານການຊ່ອງ ຄັນຫົນທາງທາງທ່ຽວຊິທ່ຽວເຂົ້າມານີ້ກໍ
ໂດຍ
70-80 ໄປເດ້ ຄືແສນໜຶ່ງ ເຂົາບໍ່ໄດ້ອະໂຍບາຍ ຈະວ່າຈັ່ງໃດ. ດຽວນີ້ຂ້ອຍບໍ່ມີໄດ໋ ຂ້ອຍວ່າງເດີນີ້. ສ່ຳວ່າຢືມເງິນເຈົ້າລ້ານໜຶ່ງຊະ ລະເປັນດອກຂ້ອຍຫ້າ ເປັນລ້ານຫ້າ. ໂອ້ຍ
ບໍ່ໄຫວເດ້ນີ້ເນາະ.
ອີ່ຕົນຂ້ານ້ອຍແດ່ ຂ້ານ້ອຍກໍບໍ່ມີເຮືອນມີຊານ. ວ້າຍ ບໍ່ຈັກເດ້ ໂຕໃຜໂຕມັນ ເພິ່ນວ່າ. ອ້າວ ອັນຄັນວ່າໃຫ້ແຕ່ຈີນເຂົາມາຢູ່ແລ້ວກະ ຄົນລາວເຮົານີ້ມັນກະຕາຍເບິດແລ້ວ ເຮົາກໍວ່າແນວນັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ໄດ້ໄດ໋ ເຈົ້າເວົ້າແນວນີ້ບໍ່ຄັກໄດ໋ວ່າ ໄປຂຶ້ນ ໄປຂຶ້ນຫາ ອັນເຈົ້າແຂວງສັນຕິພາບພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ໄປເວົ້ານຳແມ່ເຖົ້ານີ້ບໍ່ເວົ້າດອກ ຄົນຂ້ອຍລາວວ່າ.
<laughs> ໂດຍ
ມັນຂ້ອຍຢາກໃຊ້ ຂ້ອຍກໍໃຊ້ເພິ່ນວ່າ.
ຖືວ່າອັນເວົ້າໂຮແຊວກັນເນາະ.
ເວົ້າ ໂອ້ຍ ໄປຊາລາວບໍ່ໄດ້ດອກ ມັນຄົນເຖົ້າລາວ.
ອັນແມ່ຕູ້ ຖ້າບັດນີ້ອັນໄດ້ທີ່ດິນຕອນຫຍ້າແລ້ວ ອັນເຮືອນຊານຫຼັງນີ້ເດ້ ຊິມ້າງໄປບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ຂອງເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນໝົດ.
ອໍ ຂອງເຈົ້າຂອງບໍ່?
ມີແຕ່ທໍ່ໄມ້ອັນນີ້ ແລະກະສັງກະສີເທົ່ານັ້ນ. ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ມີແຕ່ໄມ້ເສັ້ນແນມຊ່ຳນີ້ບໍ່?
ໄມ້ເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ໄມ້
ອໍ ເຮືອນອັນ
ບໍ່ມີ ເຮືອນນີ້ຂອງເພິ່ນໝົດ
ອັນນີ້ນະ ຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ.
ມີແຕ່ເຄື່ອງເຮືອນມາຢູ່ນຳເພິ່ນ. ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່ ຢູ່ຊ່ຳນີ້ກໍສາທຸແຫຼະ.
ໂດຍ
ຊິເຮັດໄດ້.
ອໍ ນຶກວ່າເປັນເຮືອນຊານຂອງເຈົ້າ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ຄັນເຮົາໄປວ່າໄປຂໍເພິ່ນກໍດູຮ້າຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ເວົ້າແລ້ວ. ເຂົາໄປຂໍເພິ່ນຫຼາຍແລ້ວກໍ ຄົນເມືອງນອກເພິ່ນບໍ່ມັກຂໍ ມຶງສູ້ ມຶງສູ້ ເພິ່ນເວົ້າໃສ່ແລ້ວຕາຍຫ່າ. ເຮົາກໍຕ້ອງຫາເກັບ ຫາເຮັດຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ ເອົາໄມ້ຕອກກໍໄດ້. ຄັນດຽວນີ້ບໍ່ມີສັງກະສີແລ້ວ ກໍຊິຂໍແຜ່ໄປນຳຕາມອັນນັ້ນແຫຼະ ຜູ້ສອງແຜ່ນສາມແຜ່ນກໍຢ່າມັນ ພໍໄດ້ເຕີ ພໍໄດ້ນອນ.
ຈັ່ງວ່າກັນຊະເນາະ ໄດ້ທີ່ດິນຕອນຫຍ້າ ໄດ້ຍັງເຮືອນບາດນີ້ເນາະ.
ໄດ້ດິນຢູ່ແລ້ວ ໂອ້ຍ ຈົນເປັນໄຂ້ຄືນນີ້ ແມ່ເຈົ້າໄດ້ດິນແລ້ວເຈົ້າໄຂ້ບໍ່ແມ່ເອີຍ? ລູກກໍຈົນໄຫ້ ໄຫ້ຫຍັງແມ່ບໍ່ຕາຍດອກວ່າ ໄຂ້ຊື່ໆ.
ລູກຊາຍກໍຈົນໄຫ້ນຳບໍ່?
ໄຫ້
ໄຫ້ດີໃຈນີ້ເນາະ.
ໄຫ້ດີໃຈແລ້ວນະ.
บ่มีหยังแหละ เฮ็ดได้ สาธุบุญคุณเพิ่นแหละ แฮงดีใจแหละข่อยนี่คันได้แบบนั้นฮะ อันนี้บ่เคยได้จักเทื่อ ไปเป็นข่อยเจ้าข่อยนายก็บ่เคย มีหมดหั้น 5,000 10,000 เพิ่นให้แล้วก็แล้ว คันว่าประเภทของกินแหละ มานี่เด้อ สองเทื่อนี่ หนึ่งข้าว สองมากระป๋องอันปลา สามมาแล้วก็ปลาอีก
แนวอยู่แนวกินบ่
เพิ่นให้นะ 50 ป๋องกับข้าวสอบหนึ่ง
โอ้
ข้าวสอบหนึ่งเฮาถือว่าเป็นใหญ่แหละ
เบิดแล้วบ่
แต่ว่าน้อยๆ น้อยๆ บ่หมดแล้ว
ยังอยู่บ่
ยัง <laughs> ตัวข้าวตัวเก่ากับเงินเพิ่นให้หั่น 350,000 เพิ่นว่าเขาฝาก เพิ่นว่าเขาเจ้าฝากมาให้หั่น เงินล้านหนึ่ง ซื้อข้าวหั่น 350,000
โดย
แล้วก็มายมมาแยงแหน่ เพิ่นเว้า ก็ซื้อกับปลาแหน่ เพิ่นเว้านะ แล้วแต่เพิ่นดอก
บัดนี้ได้ที่ดินของตัวเองแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ย นอนตายก็บ่หลับตา
โพดแหละนี่เนาะ จนไข้เนาะ
ตาแล้วจนไข้
โพดดีแล้วอันนี้
จนกินยาอยู่เด้ จังว่าย่างจะลอยจะลอยอยู่เด้
จนได้ไปฉีดเข็มหนึ่งใช่บ่ เจ้าว่าน่ะ
เข็มเดียวบ่ได้เสียเงิน
<laughs>
คันไปโฮงหมอแล้วบ่ได้เสียดอกเงิน ของเขาฮู้จักเฮา อีตนเรา เราคนทุกข์คนยาก เข็มหนึ่งก็ซัก เพิ่นว่ามื้ออื่นมาอีกบ่ ว่า โอ้ย ยาย ได้แล้วแม่เอ้ย ว่าขอบอกขอบใจนำเจ้าแล้ววะ
<laughs>
แม่ท่านหมอก็ได้ มาซักได้ ย้านมันเป็นไข้เลือดออกแล้วตายถิ่มนล่าได้ เฮือนชานบ่มีวะ มีแล้วเฮือนน่ะ เฮือนน่ะ ยังอยู่ดินเขาแหละวะ
โดย
ยังบ่อยู่เพียง
โอ้ เนาะ ถือว่าอยู่หลังนี้ก็หลายผ้าหลายปีแล้วเนาะ หลังนี้ก็เนาะ
อยู่สอง อยู่สามระบบใด
สามระบบ
พุ้น ทั้งลุ่มพุ้น ทั้งบนบ้านฝรั่งพุ้น
อยู่พุ้นก็อยู่แล้ว
อยู่หมดแล้ว
ย้ายมาพี้บาดนี้
ย้ายมานี่แล้วก็ยังพอได้ย้าย ย้ายตัวพุ้นอีก อยู่พุ้นก็ 3 ปีปลาย 4 ปีพุ้นแหละ มาอยู่นี่ได้เลย 3 ปี 7 ปีแหละ 7-8 ปีแหละ ว่าหลายๆ จนตาบ่อยากเห็นหุงแล้ว มันอยากละลายแล้วหน่อยแล้ว
โอ้ เนาะ
ทน สีทนนะ เพิ่นเว้า สีทนทาน เรื่องย่างนี่เจ้าย่างลงไปบ่ ย่างจะไปแว่ซะน้อยหนึ่งแล้วก็ มันเป็นอันอยากย่างไปโลดได้
โดย
บ่แม่นว่า เอ้ย สิพักผ่อนได้ แดดออก เมื่อวานนี้แดดเข้มกว่านี้ เพิ่นโทรมา
แสบบีบี
ไปเบิ่งดินฮะ ก็เลยไปโลด เชาะ เว้าอยู่ในนี่ก็เว้าอยู่บนแดดกับเพิ่น เพิ่นก็แดด ข่อยก็แดด
ຕ່າງຄົນຕ່າງແລດໜ້າໃສ່ກັນເລີຍເນາະ.
ແລດໃສ່ກັນ.
ໂດຍ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ເຈົ້າ?
ຍັງ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນບໍ່?
ຮອດມື້ແລງພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້
ຖ້າລູກມາພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ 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 ເຂົ້າທ່ຽງ ເຂົ້າທ່ຽງ
ເຈົ້າຈົດໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ເດີ ຊື່ເພິ່ນຫະ. ຊື່ຜູ້ເມື່ອວານນີ້.
ຊື່ມື້ວານນີ້.
ເອີ ຊື່ຜູ້ຕຸ້ຍໆມາ.
ເບົາດີບໍ່?
ເບົາວີຫັ້ນແຫຼະ. ຊິຂຶ້ນໄປເອົາ
ຈຳຊື່ກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຮະ?
ຈຳຊື່ກໍບໍ່ໄດ້.
ຈຳບໍ່ໄດ້ໄດ໋.
ອ້າວ ເອົາມິກມາຊະ.
ມັນຄັກໆໄດ໋.
ເອົາມິກກັບປຶ້ມມາ ຫາຊິຈົດ.
ຢາກໄດ້
ອັນປະຕູກໍເອົາອັນຜ້າແປ້ອັດອັນນີ້ເນາະ.
ວ້າຍ ເຂັ້ມຄັກ.
ໂທ້ ໂຫ ໝ່ອງນອນເນາະ.
ລາຊະວັງຊ້ຳນີ້ນີ້ຮະ.
<laughs>
ຄວາມຮ້ອນກໍຫາວ່າຮ້ອນ.
ເອົາມິກມາ ດຽວເຮົາຊິຈົດຊື່ ຄັນຈຳບໍ່ໄດ້ກະ.
ຢາກຮູ້ຈັກແລ້ວກໍໂທໃໝ່.
ດຽວລໍ
ເພິ່ນວ່າ
ເອົາປຶ້ມມາກ່ອນ. ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງກັບລົງມາແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ປາໂທ້ ເຈົ້າຈົດໄດ້ຢູ່ບໍ່ແມ່?
ຮະ?
ຈົດຊື່ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຊື່ບໍ່ເປັນ. ຂ້ອຍບໍ່ເປັນໜັງສື.
ເອົ້າ ເຮົາຈົດຊື່ຂຽນແລ້ວເຈົ້າຊິອ່ານອອກໄດ້ບໍ່ຊະ?
ບໍ່ແລ້ວ ລູກຊາຍຂ້ອຍມັນໃຫ້ເຂົາອ່ານແລ້ວກໍອ່ານໄດ້ແລ້ວ. ອໍ ຢາກໄດ້ໄວ້ຊື່ໆນະ.
ຢາກໄດ້ໄວ້ເນາະ. ມາຊະ.
ບໍ່ແມ່ນຢາກໂທຫາແນວນັ້ນແນວນີ້ ບໍ່ແມ່ນ ຢາກໄດ້ໄວ້ຊື່ໆແຫຼະ. ອະທິຖານໄປອັນນຳສິນທຳ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ອາດຈະເອົາຊື່ອັນໃນນາມສະພານກ່ອນກໍໄດ້ເນາະ.
ເອີ
ໂດຍ ໂດຍ ມື້ວານນີ້ນະ ເບົາດີເດີ ຜູ້ທີ່ເພິ່ນມາຊື້ທີ່ດິນໃຫ້ເປັນສະພານມື້ວານນີ້ເດີ ແມ່ຕູ້ເດີ ຈຳເພິ່ນໄດ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢາກເອົາ ຈົດຊື່ກ່ອນ ເອົາໄວ້ຊື່ໄວ້ທີ່ສະຫຼັກໄວ້. ໂຕໃຫຍ່ໆແດ່.
ລູກຊາຍເຈົ້ານັ້ນອ່ານອອກໄດ້ຢູ່ເນາະ?
ໄດ້ຢູ່. ໄດ້ກໍໄດ້ພ້ອງໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເບີໂທເພິ່ນກໍມີບໍ່?
ດຽວອັນເພິ່ນ ດຽວເພິ່ນເຂົ້າມາເລື້ອຍຢູ່ດອກແມ່ ດຽວຈັ່ງເອົາເພິ່ນກໍໄດ້ ພໍດີເນາະ.
ເບິ່ງເຈົ້າຄືແຖວອັນທ່າຄໍ້ທ່າຂາມເນາະ.
ທ່າຄໍ້ທ່າຂາມ.
ສຽງປາກເຈົ້າ
<laughs>
ຢາກຄ້າຍໆໄດ໋.
ໂດຍ ແມ່ນີ້ເດີ ອ່ານອອກຢູ່ດອກເນາະ ເບົາດີສາຍບຸນເຮົາ ເບົາຊຽງເດີ ເຮົາຂ້າງລ່າງພີ້ເຮົານະ.
ໂຕນີ້ຮະ ຂອງເຈົ້າ.
ໂດຍ ໃນນາມຊື່ຜູ້ໃຫຍ່ກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກຮອບໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ຊື່ຊຸມເຮົາ.
ຢາກເອົາຊື່ຜູ້ຂາຍຫັ້ນກະ ລາວຊິເວົ້າ ເຮົາຢາກໂທຫາລາວແຫຼະ ເຈົ້າຖາມວ່າມື້ໃດອັນເພິ່ນຊິເຮັດແລ້ວຫັ້ນນະ.
ໃບທີ່ດິນຫຍັງຫັ້ນບໍ່?
ເອີ ໃບຕາດິນ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ຍາກດອກ
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຊັນເດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຊັນ.
ດຽວທາງບໍດີຊິເຂົ້າມາຫາເຈົ້າຢູ່. ເຈົ້າຢູ່ນີ້ແຫຼະ ດຽວບໍດີຊິໂທຫາເຈົ້າຢູ່ດອກ. ບໍ່ຍາກ
ລູກນະ ຢາກໄດ້ເປັນທີ່ລະລຶກແດ່. ໂອ້ ກັບອັນເຮົາໄປສິນທຳແລ້ວ ເຮົາກໍຢາກອັນເອົາຊື່ເພິ່ນອັນນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ ເພິ່ນອ່ານມາແລ້ວກໍມັນມີຜູ້ອ່ານອີກ ແລ້ວເຮົາກໍໃສ່ໃຈເຮົາຕະຫຼອດຊີວິດ. ແຕ່ຄັນຕາຍກໍລູກເຮົາເບິ່ງ ຄັນບໍ່ຕາຍກໍຢູ່ຕໍ່ໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ອ້າວເນາະ ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍດຽວອັນ สิไปเบิ่งกันที่ดินตอนหญ้าเนาะ เจ้าว่างอยู่บ่
ว่าง
ไปนำรถเฮานี่แหละเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ โดย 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 สำหรับคลิปนี้
เอาไปนำบ่ สิไปเดี๋ยวนี้บ่
ไปเดี๋ยวนี้แล้วแม่
เออ
โดย โดย อันเนี้ยเดี๋ยวเฮาขอไมค์ก่อนได้ไหม โดย โดย ไผโทรมาหาเจ้านะ โดย ครับ ลูกชายก่อนเด้อ โดย โดย ปั๊บ โอเค พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิได้เดินทางไปพายายไปเบิ่งที่ดินตอนหญ้านำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย จังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก่อนจะออกเดินทางก็มาครั้งแรกเนาะพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามทางบ้านเฮือนซานที่ส้นที่เซาของทางแม่ตู้นาง หรือว่าทางแม่นางพี่น้องเนาะ อยู่นำกันกับลูกชายสองคนพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันมาอยู่เนาะ 5 โมงแลงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่ดินตอนหญ้าก็เป็นของเขาเจ้าหมดเลยเนาะ แค่ว่ามาอยู่อาศัยพักอยู่นำเพิ่นซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีหยังเนาะ มีแต่เสื้อผ้าหน้าแพรเป็นคิงพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีอย่างหนึ่งคือว่าได้มีที่เป็นของตัวเองแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางยายเนาะ โอ้ ดีใจพี่น้องเอ้ย จนนอนจนไข้เบิดคืนเนาะ โคตรดีเนาะนี่กับลูกชายเนาะ ลูกชายก็จนไห้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คักๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่เสียงก็สิขอโจะไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปต่อกันอีก EP 2 พี่น้องเอ้ย อยู่อันน่ะที่ดินตอนหญ้าหม่องเราทางบ่ดีซื้อให้เมื่อวานนี่แหละ สดๆ ร้อนๆ เมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย